สวัสดีจ้า จะทำหอยทอดพิเศษสามห่อนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ หอยทอดพิเศษสามใส่กุ้งหนึ่ง
หนาวบ่
หนาวครับหนาวหนาวหนาวเป็นเลยครับ
เรื่อยๆอยู่ครับ ได้หยุดอยู่สองตัว
ไม่หยุดเที่ยวบ่
สองปีครับ
มาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม เรื่อยๆ การเรื่อย ข้าเจ้าครับ ครับผม
เอาหอยทอดหนึ่งผัดไทย
ครับผม ใส่ห่อนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่เมย
สวัสดีครับพี่อันนี้ทำเองหรือเปล่า
<laughs> จ้า
คนบอกมันแค่นี้
ซื้อสั่ง
อันนี้ไม่ได้เกี่ยว
สั่งมาใน
ไม่
TikTok
อุ้ยไฟช็อตเขามีไฟด้วยเหรอ
ช็อตไหม
ช็อต
อ้าวเหรอ ไฟดูดบอก
ไม่ใช่หรอกมันตัดแต่แต่แต่คือหรอมั้ง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเอามาเมื่อวาน
เหรอเออไม่กำลังที่จะเข้ามาถามอ่ะสงสัยเฉยว่า เขาบังคับหรือเราทำเอง
<laughs> ทำเองจ้ะ
ทีแรกมันอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้มันดัง มันตัวใหญ่
อ่า
ดัง
อ๋อ
เข้าหูเลยแบบ
เออ
ก็เลยตัวเล็กมา
อ๋อ
ลองดู
นึกว่าเขาบังคับ
ก็ละ
ไอ้ต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันมีพวกไอ้
ไม่
อะไรนะสคบพวกคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่มีจ้ะพี่ มันควันเราก็ไปหาตัวช่วย
วันเรา save ตัวเองดีที่สุด
<laughs> เออมันก็มีตลอดแต่ก่อนเอาไว้ตรงนี้ มันปวดหัว
อ๋อใช่ ดังเลย
<laughs> ใช่
ดังดังเลย
โอ
เท่าไหร่ในตัวเนี้ย
้
ห้าร้อยกว่าบาท
ไม่แพงไม่ห้าร้อยกว่าบาทก็เลยมาลองดูว่า
เอาเหรอ โอ้ขอท่า
มันช็อตจริงๆบ่
ฮอต
<laughs> เออ
จับตรงไหนมันช็อต
นี่ไง
ใช่ไหม
ใช่
เออ
หาว่าไป
จริง หรือว่าไฟฟ้าสถิตก็ไม่รู้
ไฟฟ้าสถิตแต่จะดีกว่าคืออยู่ ไม่น่าจะช็อตนะ
เพราะแม่นน้ำมันอ่ะนั่นมันเลยซอดบ่แม่
เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
<laughs> จะได้กี่วันก็ไม่รู้พี่
มันยังไม่นี้ยังยังไม่เนียบเลยนี่เพิ่งจะได้มาเมื่อวานนี้นี่
อ๋อเหรอ
นี่วันที่สองนี่
ยังไม่ลงตัวอยู่
ยังจะไปทำอีกอยู่นี่ทำใหม่อีกอยู่ทำเป็นขาตั้งมาดีกว่า
เออขาตั้งอะมันจะดีกว่า
สามขา
สามขา
เย็บสามขาแล้วก็ตั้ง
ใช่
ข้างล่าง เพราะว่าอย่างนี้มันไม่ค่อยถาวร
เอออันนี้ก็คือพอประคับประคองพอใช้ไง
ครับ ด้านนั้นคือขวาเพราะว่าเรื่องนี้ นี่เนี่ย ว่าอันนี้เนี่ย เกี่ยวไปมันเรื่องที่ไปเรื่อง มันเป็นแบบ อ๋อ ทำมาโยกได้เลย เดี๋ยวมารับได้หลายปีแล้วแต่ เนี่ยอยู่อยู่ เป็นหมูนี่ เที่ยวได้หรอ ไปไหนก็ได้ ไปหาข้อเดียว ตอนที่วิ่งไปหา ครับผมผัดไทย ครับ ไทยธรรมดาหนึ่งห่อ เรื่องหอยทอด นี่นะ ได้ ไอ้นี่ไม่เห็นเสียวแล้วนี่คือ มันไม่ใช่มากเลย
เพราะว่ามันอยู่ยาก
แต่ว่าพวกนี้พวกนี้เลยพวกนี้เลย
ยาลองจะสองอันเลย ได้แล้วค่ะพ่อเลย